สวัสดีครับ วันนี้มาดูน้ำในนานะครับ มาสังเกตนาดู นะครับ ช่วงนี้น้ำจะท่วม ดูเอาเองเถอะครับ ว่ามันท่วมเยอะขนาดไหน นี่คือทางเข้ามานะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นเหมืองคลองส่งน้ำอันนี้บ้านหลังคาฟ้าหลังคาแดง แล้วเขาจะมีรถ อยู่คันหนึ่งครับ มองไปดูครับ มีอยู่เกาะเดียวครับที่ รถเชิดหน้าไว้ได้ แต่ว่าท้ายเริ่มจมน้ำแล้วครับ ขอเครื่องอยู่ดีกว่า แล้วก็มองแผนมาหาที่นี้ของเรานี่ครับ อันนี้คือท่วมหมดแล้ว จุดไหนก็คือท่วมหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ถนนหนทางตรงนี้ท่วมหมด นี่มาดูฝั่งนี้ ย้อนมา ย้อนมา เข้าป่าอ้อยนะครับ น้ำไม่รู้มาจากทางไหนนักหนาเนี่ย อันนี้ ตรงต้นตาลเนี่ย มา อันนี้ก็เหมือง แล้วก็ อันนี้ป่าอ้อยครับ น้ำล้นท่วมมาหมดแล้วครับ ตรงนี้ ที่คัน คลองถนนตรงนี้ ก็ ท่วม ยาวไปหมดแล้วครับ ท่วมยาวไปเลย ถึงนู้น ท่วมถึงไหนนะครับ เกือบหน้าแข้งนะครับ เกือบถึงเข่า เดี๋ยวลองเดินไปดู เหลือเชื่อมากไม่เคยเห็นแล้วครับ อ่า ตอนนี้ น้ำเนี่ย ออกมาจากเหมือง จากเหมืองแล้วก็ไหลมา ดูทิศทางการไหลของน้ำ ไหลมา แล้วก็ไปทางนี้ เข้าป่าอ้อยนะครับ ไม่กล้าลงมาดูว่าลึกขนาดไหน ปกติแล้วน้ำจะต้องไหลออกจากป่าอ้อยมาฝั่งนี้นะครับ เพราะ น้ำจะต้องไหลจากมูลมาทะลุมา แล้วล้นมาเข้าเหมือง เข้าคลอง ที่นี่ เอ่อ ดูนาข้าวครับ หายหมด มองไปสุดลูกหูลูกตาเห็นไหมครับนะ มันก็ท่วมนะ แต่ยังไม่ถึงกับท่วมหมด คือมีการเสียหาย แต่มีมาดูนาแปลงนี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา เออน่าจะปลูกข้าวพันธุ์ข้าวหนักเขาเรียกข้าวหนัก ข้าวงามครับ ข้าวสูง ข้าวงามเขียวชอุ่มเลย อืมข้าวพันธุ์นี้น่าปลูกมากเลย ปลูกช่วงช่วงที่น้ำเยอะ ปีที่น้ำเยอะ แต่ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะปลูกข้าวหอมมะลิกัน ข้าวหอมมะลิสูงไม่ไม่พอครับ น้ำท่วมหมดกำลังออกรวง และน้ำมาเยอะมาก คิดไม่ถึงกัน ว่าจะเยอะขนาดนี้ มันเยอะมาหลายวันแล้ว โอ้โห เดินตอนนี้ เส้นนี้ครับเลยหัวเข่าแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมเอาออกก่อน เลยหัวเข่าแล้วครับตรงนี้ ดูหัวเข่าผมนะครับน้ำ เลยหัวเข่า ลุยมาเลยหัวเข่าครับ เยอะขนาดไหน แล้วมันจะท่วมถึงไหนมันน่าจะมีมาอีก มันยังไม่หมดครับ มันยังจะมีมาอีกครับ นี่อันนี้ข้าวงามมากชอบชอบชอบ เก็บไว้เป็น ปีหน้าทำข้าวแบบนี้ดีไหมเนี่ยราคาดีไหมเนี่ย ปลูกข้าวอะไรก็ไม่รู้ อืม อ่าเดี๋ยว ขอถ่ายภาพนิ่ง ข้าวแปลงนี้ก่อน